สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ สวัสดีทั้งคนไทยและคนต่างประเทศนะคะ สวัสดีพร้อมๆกันเลยค่ะ วันนี้ก็เข้าสู่ปีใหม่ไทยนะคะ คือเข้าสู่เดือนเมษายน สองพันห้า ร้อยหกสิบหก นะคะ และในช่วงเดือนเมษายนนี้ก็เป็นเดือนแห่งช่วงสงกรานต์นะคะ ดังนั้นวันนี้แม่หมอก็จะมาตรวจเช็คดวงชะตา สำหรับท่านที่เกิดอยู่ใน ราศีพฤษภนะคะ ท่านที่เกิดในราศีพฤษภในที่นี้ หมายถึงท่านที่เกิดระหว่าง วันที่ สิบหก พฤษภาคม ไปจนถึงวันที่ สิบห้า มิถุนายนนะคะ ไม่ว่าท่านนี้จะเกิดอยู่ในพศอะไรคศอะไรก็ตาม แต่ขอให้เกิดอยู่ช่วงวันที่ สิบหก พฤษภาคมไปจนถึงวันที่ สิบห้า มิถุนายนนะคะ และในการตรวจเช็คดวงชะตานี้ แม่หมอจะตรวจเช็คดวงชะตา โดยอิงจากไพ่นะคะ อิงจากไพ่สองชุดนี้นะคะ คืออิงจากไพ่ทาโรตนี้นะคะ แล้วก็อิงจากไพ่เลนมองนี้นะคะนี่คือไพ่เลนมอง นี่คือหน้าตาไพ่เลนมอง นี่คือไพ่ทาโรตนะคะ เพราะทั้งไพ่ทาโรตและไพ่ เลนมองนี้ จะมีความขลังความฉมังความแม่นยำยิ่งนักนะคะ แม่หมอจะไม่ได้อิงจากดวงดาวเวลาตกฟากลัคนาอันใดนะคะ ขอให้ท่านเข้าใจตามนี้ด้วยนะคะ โอเค เมื่อท่านเข้าใจตามนี้แล้ว เรามาตรวจเช็คดูดวงชะตากัน ว่าเป็นอย่างไรดวงชะตาในเดือน เมษายนปีใหม่ไทยนี้นะคะ ดูสภาพทั่วไปก่อนตามพื้นฐานดวงแล้ว เจ้าชะตานี้ จะโดดเด่นในเรื่องแห่ง ความเก่งหรือการ มีการสร้างสรรค์ สร้างสรรค์ในทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็จะก่อเกิดแห่งความสำเร็จขึ้นมาได้โดยง่ายดาย ท่านจะมีความมั่นคงทั้งด้านวัตถุ <coughs> ทั้งด้านวัตถุและด้านจิตใจนะคะ ดังนั้น <coughs> ในในช่วงระหว่าง เดือนเมษายนนี้ เจ้าชะตาไม่ว่าท่านจะคิดการใด มีการวางแผนโครงการอะไรในช่วงนี้ มักจะทำมาค้าขึ้น คิดเรื่องอะไรมันคล่องตัวและเหมือน ดวงชะตามันเปิดทางแสงสว่างให้กับท่านนี้ สามารถที่จะทำให้เกิดความสำเร็จได้โดยง่ายดายนะคะ จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ต่อไปเรามาดู เจาะดูทีละเรื่องนะคะ เรามาดูเรื่องแห่งการงานก่อน ท่านที่เกิดในราศีพฤษภนะคะ ช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ ด้านธุรกิจการงานของท่านดีมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าท่านจะทำงานบริษัทองค์กรห้างร้านอันใด ท่านก็ประสบความสำเร็จดี มีการวางโครงการอะไรก็ตามแต่คาดหวังอะไรให้จะอยากจะให้มัน ได้ตามที่เป้าหมายวางไว้ท่านก็ประสบความสำเร็จนะคะ ประสบความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ด้วยซ้ำนะคะ หรือท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัวก็เช่นกัน ช่วงนี้ไม่ว่าท่าน จะประกอบอาชีพอะไร มันก็เหมือนถูกโฉลกกับทุกอาชีพเลยนะคะ ทุกอาชีพทำมาค้าขึ้น ทุกอาชีพจะทำให้ท่านนี้มีสร้างเงินเป็นกอบเป็นกำขึ้นมาอย่างง่ายดาย เพราะในช่วง เดือนเมษายนนี้ ไม่ว่าท่านจะจับงานอะไร งานก็ยังสร้างเงินสร้างทองให้ท่าน งานก็ยังสามารถที่จะทำให้ท่านนี้มีการพัฒนาก้าวหน้าก้าวไกลไปได้ดังใจดังหวังได้นะคะ ท่านที่ทำงานรับราชการในช่วงเดือน ในช่วงเดือนเมษายนนี้นะคะ หากแม้นว่าท่านอยากจะได้ขั้นได้ตำแหน่งเงินเดือน ที่สูงขึ้นกว่าเดิม ท่านก็จะประสบความสำเร็จ ท่านจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความเมตตา และเห็น คุณค่าของผลงานของท่าน พร้อมที่จะยื่นมือมาช่วยเหลือให้ท่านนี้ ได้มีการพัฒนาก้าวหน้าตำแหน่งได้สูงขึ้น สูงขึ้นกว่าเดิมนะคะ หรือท่านที่อยากทำธุรกิจส่วนตัว ต้องการอยากจะขยับขยายสาขา ท่านก็สามารถกระทำได้ และในแต่ละสาขานั้น ก็สามารถ ที่จะพัฒนาการงานให้ก้าวหน้าก้าวไกลได้ดีนะคะ ก็เอาเป็นว่าสรุปแล้ว ท่านที่เกิดในราศีพฤษภนี้ ในเดือนเมษายนนี้ ไม่ว่าท่านคิดการใดโครงการอะไรอยากจะลงมือทำอะไรก็แล้วแต่ เรื่องอะไรก็แล้วแต่ ประสบความสำเร็จดียิ่งนักนะคะ ดียิ่งยิ่งด้วยแหละนะคะ มีการพัฒนาก้าวไกลมากๆนะคะ หรือนักศึกษาเล่าเรียนก็เช่นกัน ในช่วงเดือนเมษายนนี้ หากแม้นว่ามีการเทสข้อสอบ หรือสอบ ท่านก็สอบผ่าน คาดหวังอยากได้เกรด A ท่านก็ประสบความสำเร็จได้เกรด A นะคะ ไม่มีปัญหาแห่งการเรียนการสอบเลยนะคะ ต่อไปเรามาพูดถึงเรื่องแห่งการเงินนะคะ ท่านที่เกิดในราศีพฤษภ สถาบันการเงินท่านอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆเลยนะคะ ท่านจะโชคดีดวงดีในด้านแห่งการเงินนะคะ ท่านจะมีคนมาช่วยเหลือหรือมา support ในด้านการเงิน หรือมา support ในการเงินในการงาน หรือการงานก็มา งานสร้างเงิน เงินสร้างงาน หรือแม้กระทั่งบางคน ไม่ได้ทำงาน ท่านก็ยังโชคดีในด้านแห่งการเงิน จะมีคนยื่นมือมาช่วยเหลือในด้านการเงิน มีคนช่วยเหลือในด้านการเงินในหลากหลายรูปแบบนะคะ หรือแม้กระทั่งการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ท่านก็จะมีโชคมีลาภในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะ เอาเป็นว่าท่านที่เกิดในราศี พฤษภนี้ หนึ่งหลัก ท่านประสบความสำเร็จในด้านการงานการเงินยิ่งนัก สอง ประสบความสำเร็จในด้านการเงินการทองโชคลาภนะ ต่อไปเรามาดูด้านแห่งความรักนะคะ ความรักก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดี ทีนี้แม่หมอจะแยกความรักออกเป็นสองแบบนะคะ หนึ่ง ความรักสำหรับคนโสด สอง ความรักสำหรับคนที่มีคู่นะคะ ความรักสำหรับคนโสดนี้ ท่านโชคดีนะคะในช่วงเดือนเมษายนนี้ เหมือนบุญหนุนนำ เหมือนบุญหนุนนำ บุญเปิดทางแสงสว่างให้กามเทพมาแผงสอนปักใจท่าน ดังนั้นในช่วงเดือน เมษายนนี้ ขอให้ท่านที่เกิดในราศีพฤษภ ให้แต่งตัวสวยสดงดงาม แต่งตัวหล่อเหลาเอาไว้นะคะ เพราะว่ากามเทพจะมาแผงสอนปักอกปักใจท่าน จะนำเอาความรักที่ดีงาม จะนำเอาความรักที่แท้จริงมาสู่ตัวท่าน ท่านที่เคยเป็นโสดขึ้นคานอยู่ พอมาสู่เดือนเดือนเมษายนนี้ ปีใหม่ไทยนี้ มันเหมือนบุญหนุนนำนะคะ จะมีความรักมากมายหลากหลายเข้ามาสู่ตัวท่าน จะมีคนมาขายขนมจีบมากมายนะคะ ท่านใด ที่ยังเป็นโสดอยู่ก็จะได้ เจอ <laughs> ก็จะได้คู่รัก ก็จะได้ผัว จะได้เมียกัน ก็จะได้มีความรักที่แน่นอนมั่นคงยั่งยืนก็ในช่วงเดือนเมษานี่แหละนะคะ อย่างไรก็ตามขอให้ท่านนี้ หมั่นสร้างคุณงามความดีทำบุญทำทานอธิษฐานจิตด้วยจะเป็นการ หนุนนำด้วย อย่างไรก็ตามจะมีความรักเข้ามาแน่นอนเลยคนโสดก็จะไม่โสด เป็นช่วงที่ท่านจะได้พบเจอคู่แท้ หรือ ใครมารักมาจีบท่านก็ เป็นคนดีมีคุณสมบัติดีทั้งภายนอกภายใน เอาความรักที่เป็นจีรังยั่งยืนมาสู่ตัวท่าน รักจริงหวังแต่งมาสู่ตัวท่าน ท่านจะไม่เหงาอีกแล้วล่ะนะคะ และในช่วงสงกรานต์นี้ เมื่อมีความรักเข้ามา ก็ชวนกันไปทำบุญทำทานนะคะผลบุญก็จะยิ่งหนุนนำให้ความรักนี้ มั่นคงไปถึงในอนาคตที่เราหวังเอาไว้นะคะ ต่อไปเรามาพูดถึงความรักสำหรับคนที่มีคู่นะคะ คนที่มีคู่ก็หมายถึง คนที่แต่งงาน หรือไม่ได้แต่งงาน คนที่จดทะเบียนหรือไม่ได้จดทะเบียน ด้านแห่งความรักความผูกสัมพันธ์ ก็ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีแบบอบอุ่นมั่นคง ถึงแม้ว่า จะไม่สวีทหวานกันก็ตาม แต่ว่ามันก็อิ่ม เปรมปรีในความมั่นคง และที่สำคัญ ขอแนะนำว่า ให้ท่านสามีและภรรยานี้ในช่วงเดือนเมษายนนี้ ขอให้พยายามให้ ทำความเข้าอกเข้าใจกันในด้านแห่งความรัก อย่างเป็นเหตุเป็นผล คล้ายๆเหมือนว่าที่ผ่านมา เราสามีภรรยา อาจจะมีการขัดแย้งกันบ้างในบางปัญหาในบางเรื่องหรือ ขัดแย้งกันในเรื่องทางในจิตใจ ซึ่งไม่ได้บอกกล่าวต่อกันไม่ได้เปิดเผยต่อกัน ดังนั้นพอเข้าสู่ปีใหม่ไทยเดือนเมษายนนี้ ขอให้ภรรยาและสามี มานั่งจับเข่าคุยกัน อย่างเป็นเหตุเป็นผล พยายามทำความเข้าใจกัน ให้สร้างความสุขให้ซึ่งกันและกันอย่างเป็นเหตุเป็นผล แล้วความรักก็จะมั่นคงยั่งยืน ดีมีความสุขตลอดไปตลอดไปนะคะ เพราะว่าใน ช่วงเดือนเมษายนนี้มันก็ความรักมั่นคงอยู่ แต่ทำไมไม่สวีทหวานก็เพราะว่าท่าน ทั้งสอง อาจจะมีปัญหาอะไรค้างคาใจไม่ได้เปิดอกคุยกัน ดังนั้น ในช่วงเดือนเมษายนนี้ ขอท่านเปิดอกคุยกัน อย่างเป็นเหตุเป็นผล แล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็จะลงเอยด้วยดีและความสวีทหวานก็จะตามมานะคะ โอเคด้านความรักก็จบ ไปแล้วเรามาดูด้านเคราะห์ ท่านที่เกิดในราศีพฤษภนี้โชคก็ดีอีกอย่าง ท่านไม่มีเคราะห์อะไรเลยนะคะ สุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงไม่มีพยานอันตรายใดๆเข้ามากล้ำกายท่านได้เลย ทีนี้ ถามว่าท่านราศีพฤษภมีปัญหาอะไรไหมนอก ดูการงานก็ดี การเงินก็ดีแล้ว ปัญหานั้นไม่มีเลยนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เรื่องแห่งการเงินการทอง ท่านที่เกิดในราศีพฤษภ ท่านจะไม่มีปัญหาในเรื่องการเงินเลยนะคะ มันเป็นช่วงฟ้าเปิดทางแสงสว่างให้กับท่าน ท่านจะมีโชคลาภแห่งการเงินการทองเป็นกอบเป็นกำ นะคะ การเงินอาจจะมาจากการงาน หรือการเงินอาจจะมาจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง หรือการเงินอาจจะมาจากการ มรดกตกทอดเข้ามา คือมันมาได้ทุกช่องทาง แม้กระทั่งคนที่ไม่ได้ทำงานทำการ ก็ยังมีโชคลาภแห่งการเงินนะคะ ก็จะมีคนมา support ในการเงินให้กับท่าน มาช่วยเหลือดูแลมาอุปถัมภ์ค้ำจุนในด้านการเงินให้กับท่าน เอาเป็นว่าท่านได้เป็นปลื้มในการเงินมากๆเลยนะคะ ท่านเป็นโสดก็เช่นกัน ก็ถือว่าท่านก็มีโชคลาภเหมือนกันนะคะ นั่นคือนอกจากโชคลาภแห่งการเงินมากมายแล้ว ท่านก็ยังมีโชคลาภด้านแห่งหัวใจ จะมีโชคลาภแห่งความรัก จะมีความรักดีๆเข้ามา ความรักที่เข้ามานั้น จะ เป็นคนดีมีคุณสมบัติดีทั้งภายนอกภายในนะคะ เป็นรักแท้นะคะ รักจริงหวังแต่งนะคะ ก็สรุปแล้ว ท่านที่เกิดราศีพฤษภ ในช่วงเดือน เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ประสบความสำเร็จในทุกเรื่อง ได้เป็นปลื้มปิติในการดำเนินวิถีชีวิตยิ่งนักนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงสงกรานต์นี้ ขอให้ท่านไป ทำบุญทำทานรดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่ หรือผู้มีพระคุณรดน้ำสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์และไปทำบุญทำทานบำเพ็ญเพียรภาวนา นั่งสวดมนต์บำเพ็ญเพียรภาวนาคิดสร้างคุณงามความดีถือศีล สักระยะหนึ่งก็จะเป็นการหนุนนำดวงชะตาให้ดีขึ้นมากขึ้นนะคะบางคนอาจจะไป มีโครงการ ไปบวชนะครับจะเป็นบวช บวชชีพราหมณ์หรือว่า บวชชีหรือว่า ไปบวชเป็นพระ ชั่วครั้งชั่วคราวจะกี่เดือนกี่สัปดาห์ก็แล้วแต่นะคะ ขอให้ท่านทำสิ่งนี้แล้วบุญยิ่งหนุนนำท่านให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปนะคะ โอเค แม่หมอก็ขอจบไว้แต่เพียงแค่นี้นะคะ และหากใครเข้ามารับชมรับฟังทั้งคนไทยและคนต่างประเทศ ที่ยังไม่ได้กด Subscribe ให้กับแม่หมอ ยังไม่ได้มาเป็น เอฟ ซี กับแม่หมอแล้ว ขอเชิญชวนท่านนี้ ช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แม่หมอด้วยนะคะ จะเป็นบุญหนุนนำท่านด้วยนะคะ การมากด Subscribe ให้กับแม่หมอนี้ แล้วท่านยิ่งจะรวยใหญ่เลยหากท่านใดมากด Subscribe นะคะ และแม่หมอให้ handle ของแม่หมอไว้ตรงนี้นะคะ คือ ศูนย์สอง Destiny นะคะ ให้ท่านกดไปที่ handle แม่หมอนี้ แล้วก็จะได้พบเจอแม่หมอก็จะท่านก็จะได้พบเจอราศีท่านเกิดนะคะ เพราะแม่หมอจะอัดวิดีโอคลิปทั้ง สิบสอง ราศีไว้ ท่านเกิดราศีอะไรก็ search ดูนะ search ดูว่าเกิดในราศีอะไร แล้วก็เปิดดูแล้วก็แนะนำคนต่อๆไปที่ชอบดูดวงหรืออยากจะรู้จักว่าราศีตัวเองเป็นอย่างไรก็ให้เขาบอกแนะนำเข้าไปนะคะ และก่อนจากกัน แม่หมอก็จะมาแผ่เมตตาเอาบุญกุศลที่สร้างมา แผ่เมตตาให้กับทุกท่านนะคะ แม่หมอขอน้อมนำเอาบุญกุศลที่สร้างมา แผ่เมตตาให้กับทุกท่านที่เกิดในราศีพฤษภนี้ จงพ้นจากทุกข์จากโศก พ้นจากโรคจากภัย พ้นจากสัพเคราะห์เสนียดจันไรทั้งหลายด้วยเถิด สาธุ เพียง ขอทุกท่านจงโชคดีนะคะ และอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะคะ และแม่หมอให้เบอร์โทรไว้ตรงนี้นะคะ อยากจะถามแม่หมอในเรื่องอะไรโทรมาก่อนนะคะ โอเค บ๊ายบาย Thank you so much.